สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง เจ อาร์ Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสองตัวล่างตรงนะครับ ซึ่งเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับ หลักสิบก็จะเป็นสองสูตรเทียบชนนะครับหลักหน่วย หนึ่งสูตรที่เข้ามานะครับ หลักหน่วย สูตรนี้นะครับที่เราจะเอามาจับคู่กับสูตรหลักสิบนะครับงวดที่แล้วแปด เก้า ศูนย์เข้ามาที่เลขเก้านะครับสามตัว ส่วนหลักสิบนะครับก็จะเป็น ชุดที่ลงเทียบชนกันสามสูตรนะครับ งวดที่แล้วสามสูตรนี้ชนกันที่เลขแปดตัวเดียวนะครับเลขแปดตัวเดียวเข้ามานะครับหลักสิบล่างแต่งวดนี้นะครับก็ เอามาเทียบดูกันแล้วทั้งสามสูตรนะครับถ้าเอามาชนกันทั้งสามสูตรนี้มันจะชนกันอยู่ สี่ ห้า ตัวนะครับ ก็เลยแยกนะครับ แยกมาเป็นสองสูตรแรกนะครับ ในคลิปนี้ส่วนสูตรที่เหลือเดี๋ยวจะหาสูตรใหม่มาเทียบชนนะครับเพราะว่าถ้าลงเหมือนงวดที่แล้วสามสูตรนี้ชนกัน อยู่ สี่ ห้า ตัวนะครับมันเยอะเกินไปนะครับ เดี๋ยวเรามาตามสองสูตรนี้แล้วก็หลักหน่วยนะครับเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วเหมือนกัน จับคู่ชุดก็จะได้หกคู่ชุดนะครับถ้า ตัดด้วยแต้ม ก็จะมีอยู่ สี่คู่นะครับที่น่าสนใจนะครับที่ตรงแต้มนะครับ เดี๋ยวเรามา วิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้น ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูตัวชนหลักสิบนะครับถ้าเอาสองสูตรนี้มาชนกันนะครับสถิติเทียบชนจากงวดที่ออกเจ็ด แปดนะครับ ก็จะชนกันอยู่สามตัวนะครับ เจ็ด แปด หลักสิบล่างตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ดนะครับ ชนกันเก้า สอง แปดนะครับเข้ามาที่เลขเก้า ชนกันแปด หนึ่ง แปด เจ็ดนะครับเข้ามาที่เลขเจ็ด ชนกันสี่ หนึ่ง ศูนย์นะครับเลขหนึ่งเข้ามา ชนกันศูนย์ เจ็ด หกนะครับเลขหกเข้ามา ชนกันที่หนึ่งสี่ศูนย์นะครับออกสี่สองเลขสี่เข้ามา ชนกันสามกับหกนะครับออกสามหนึ่งเลขสามเข้ามา ชนกันหกห้าแปดนะครับออก แปดเก้านะครับเลขแปดเข้ามานะครับ อันนี้แต่งวดที่แล้วชนกันสามสูตรนะครับงวดนี้เอามาชนสองสูตร เรามาดูสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตร สูตรนี้สถิติเข้ามาจากงวดที่ออก สี่สามนะครับ สถิติก็ถือว่าเดินดีแต่เป็นตัวเลขห้าตัวนะครับสูตรนี้เข้ามาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับสิบงวดติด ของงวดที่ผ่านมานะครับแปด เก้า หลักสิบเข้ามานะครับเลขแปด สูตรนี้ที่เราเห็นผลงานจริงๆก็สามงวดนะครับสามงวดติดนะครับ ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักหน่วยบนนะครับตัวแรก แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ ของงวดนี้นะครับหลักหน่วยบนก็คือเลขสาม หลักร้อย เลขท้ายครั้งที่สองเลขหกนะครับหลักหน่วยเลขเจ็ด บวกกันแล้วได้สิบหกนะครับ ตัวแรก ลบหนึ่งนะครับ ลบหนึ่งเหลือห้า บวกสอง ที่เจ็ดนะครับ แล้วก็บวกหนึ่ง ให้แปด แล้วก็บวกสองนะครับ ได้สิบ ทั้งหมดห้าตัวนะครับหก ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ สิบหกกคหกเจ็ด มีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ หลักสิบล่างนะครับสูตรเก่าที่เข้ามานะครับเรามาดูสูตรที่สองนะครับ ก็เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาเหมือนกันว่าที่แล้วลงเทียบชนกันไว้สามสูตรนะครับ ของงวดที่แล้ว สูตรนี้ แปด เก้า นะครับเลขแปดเข้ามา ของงวดนี้นะครับ ตำแหน่งของสูตรตัวแรกก็จะเป็นหลักพันบวกหลักหน่วยบน ตัวทีหลักพันบวกหลักสิบบนหลักหน่วยบน แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ หลักพันก็คือเลขสี่ สิบบนเลขศูนย์ หน่วยบนเลขสาม หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับเลขแปด สี่บวกศูนย์บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า ได้เลขห้า สูตรนี้ลบสามนะครับตัวแรก เหลือสอง สองบวกหกนะครับ เป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง ก็บวกสามนะครับได้เลขสี่ ห้าสอง แปดหนึ่งสี่ สิบหกกคหกเจ็ด จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับหลักสิบ บนนะครับถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับ งวดนี้ ตัวที่ชนนะครับ เลขหกไม่มีมีเลขห้า เลขเจ็ดไม่มีนะครับมีเลขแปด เลขศูนย์ไม่มีนะครับชนกันอยู่สองตัวนะครับห้ากับแปด ชนกันที่เลขห้า แล้วก็เลขแปดนะครับ สิบหกกค หกเจ็ดนะครับ จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับหลักสิบล่างสองสูตรเทียบชนนะครับเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาทั้งสองสูตร มาดูหลักหน่วยนะครับที่จะเอามาจับคู่นะครับ ก็เป็นสูตรเก่าที่เข้ามานะครับสถิติเข้ามาจากงวดที่ออกเจ็ดเก้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้างวดติดนะครับ ที่เห็นผลงานก็สองงวดล่าสุดนะครับ งวดแรกที่ลงสิบหกมิถุนาแล้วก็หนึ่งกรกฎาคมนะครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า สูตรนี้งวดที่แล้วลงเทียบชนไว้กับอีกหนึ่งสูตรชนกันที่เลขศูนย์นะครับเลขศูนย์ไม่มานะครับของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรตัวแรกหลักแสนบวกหลักหมื่นแล้วก็หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองสองครั้งนะครับหลักแสนก็คือเลขสี่ หลักหมื่นเลขสาม หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองนะครับสองครั้งเลขเจ็ด เก้าเจ็ดห้าหลักสิบคือเลขเจ็ดนะครับ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดอีกเป็นยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งนะครับเพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับก็จะเป็นสอง สามนะครับสามตัวนะครับสูตรนี้ สิบหกกคหกเจ็ด หมวดนี้ไม่ต้องเอามาชนนะครับลง สูตรเดียวนะครับ สูตรนี้ เรามาจับคู่ดูนะครับ หลักสิบสองสูตรเทียบชนชนกันที่ เลขห้า แล้วก็เลขแปด หลักหน่วย หนึ่งสองสาม จับคู่นะครับก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามนะครับ หกคู่ชุดนะครับหลักสิบสองตัวหลักหน่วยสามตัวจับคู่แล้วก็จะได้หกคู่ชุด ถ้าในหกคู่ชุดนะครับ ถ้าเรามาวิเคราะห์ไปตามสูตรแต้มรวมนะครับสูตรแต้มรวมที่ลงให้ก่อนหน้านี้นะครับคลิปแรกที่ลงนะครับ ก็จะมีอยู่สี่แต้มนะครับงวดนี้ ก็จะมีแต้ม แปดนะครับคู่ห้าสามนะครับเข้าแต้มแปด ห้าสองเข้าแต้มเจ็ด แต้มเก้าไม่มีนะครับแปดสองแต้มศูนย์ แล้วก็แปดสามแต้มหนึ่งนะครับ สี่คู่ชุดนะครับที่ตรงแต้มนะครับจะมาไหมแต้มรวมจะไปต่อหรือไม่นะครับแล้วก็สองสูตรหลักสิบที่เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจะไปต่อไหมหลักหน่วยก็เป็นสูตรเก่าที่เข้ามานะครับจะไปต่อไหม ท่านผู้ชมลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับ ถ้าหลักสิบไม่ผิดนะครับถ้าหลักสิบมาตามนี้แต้มรวมไม่ผิดก็ สี่คู่นี้นะครับก็ลองดูนะครับลองวิเคราะห์ดู เลขแปดงวดนี้นะครับดูจากภาพรวมก็ยังเด่นอยู่นะครับจะมาอีกหรือไม่นะครับหลักสิบล่างนะครับเลขแปด ในสูตรแล้วก็ยังเด่นนะครับเลขห้าก็เด่นนะครับงวดนี้ สองตัวนี้ถือว่าเด่นในหลักสิบนะครับก็อาจจะมีในชุดสรุปนะครับ ส่วนหลักหน่วยก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่า สามตัวนี้ก็มองว่า น่าสนใจเหมือนกันนะครับก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ สำหรับสูตรเลือกคู่คี่นะครับ ท่านผู้ชม ขอเข้ามาก็งวดที่ผ่านมา สูตรเลือกคู่คี่ล่างนะครับก็เข้ามาเฉพาะหลัก สิบนะครับหลักหน่วยหลุดนะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวหาสูตรหลักหน่วยมาเพิ่มเติมก่อนเดี๋ยวค่อยลงให้ดูนะครับ งวดที่แล้วนะครับสูตรเลือกคู่คี่ หลักสิบ ล่างนะครับ มีอยู่สามสูตร ได้เลขคู่ทั้งสามสูตรนะครับงวดที่แล้วที่ผมมั่นใจนะครับที่ให้น้ำหนักไปที่เลขคู่ทั้งหมดนะครับในชุดสรุปนะครับของงวดที่แล้ว แล้วก็โดยเฉพาะให้เน้นไปที่เลขแปดนะครับ ก็คือสูตรเลือกคู่คี่ เข้า ได้เลขคู่ทั้งสามสูตรนะครับงวดที่แล้วนะครับแต่งวดนี้นะครับแต่งวดนี้ สามสูตรเลือกคู่คี่มันก็จะมีที่ได้เลขคู่ด้วยได้เลขคี่ด้วยนะครับงวดนี้ ก็ลองอาจจะเผื่อไว้นะครับถ้าเป็นเลขคี่เลขห้านี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับในงวดนี้ ก็ลองว่าจะหาดู สูตร เลือกคู่คี่หลักหน่วยมาก่อนแล้วค่อยมาลงเพราะว่า งวดที่แล้วสูตรเลือกคู่คี่ก็มีอยู่สามสูตรเหมือนกันแต่ผมคัดเอาสูตรที่เข้ามาลงนะครับที่ได้เลขคู่แต่ว่าผิด สูตรที่เหลือที่ได้เลขคี่ เป็นสูตรที่ผิดจากงวดก่อนก็เลยไม่เอามาลงงวดนี้ ถ้าดูจากสูตรเก่าก็ มีทั้งได้เลขคู่และได้เลขคี่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับสูตรเลือกคู่คี่นะครับ สำหรับชุดนี้ก็ลองไปวิเคราะห์ดูกันเบื้องต้นก่อนนะครับแต่ว่าก็มองว่า เป็นคู่ตัวเลขที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ